อยู่วัดบ้านเก่านะครับอันนี้บอก จุดที่13แวะเข้าย่านบ้านเก่า ค่อยเบาใจ เขา จุดใต้ต้อนรับให้หลับนอน ฝ่ายนาย แสงถึงตำแหน่ง สำนักน้องเขายิ้มย่องชมหลาน คานสลอน นิราศเมืองแกลงสุนทรภู่พ.ศ. 2350สุนทรภู่เคยมาพักที่นี่นะครับ นี่เขาสร้าง กำลังสร้าง พญานาค บทเก่า พระเจ้าตากสินมหาราช ไม่ได้มาหลายปีเลย เป็นบทเก่า เข้าไปดูบทเก่าก่อนแล้วกัน อ๋อเดี๋ยวเปิดให้เขาดู ว่าบทเก่าเขาปิดนะฮะไม่ให้เข้า บทเก่าปิดไม่ให้เข้า ไม่มีพระ ดูข้างนอกก็ได้ ข้างนอกถ่ายจะหน้าต่างเขาเปิดอยู่ หน้าต่างอ๋อหน้าต่างเขาเปิดอยู่ ข้างในมีพระพุทธรูปเนี่ยหน้าต่างเขาหมด พระหน้าต่างเขาชำรุดนะ มองเห็นนะ อันนี้เปิดอ๋อ เขาปิดอยู่ ศาลาเก่าแก่มากละหลังนี้วัวสวยจัง วัวสีขาว เป็นไม้ศาลาไม้ตะเคียนมาก เก่าแก่มากเลย ไม้ อายุหลายร้อยปีฮะ เก่า โอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับ อยู่วัด บ้านเก่า บ้านค่ายระยอง วัดเก่าแก่ที่สุดในเมืองระยองเลย ขอบคุณทุกคนที่มาดูครับ